สวัสดีจ้าทุกคน มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับสาวใต้สายเที่ยวนะคะ ทุกคนค่ะ ในตอนนี้สาวใต้ก็ยังอยู่ที่เขารูปช้างเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้สาวใต้ออกจากถ้ำมาแล้วนะคะ ก็จะเข้ามานมัสการพระเทวิหารนะคะ วิหารใหญ่ๆ เดี๋ยวสาวใต้ถ่ายให้เพื่อนๆ ดูนะคะ ทุกคนนะคะ ไปค่ะ ไปดูวิหารค่ะ ไปนมัสการพระในวิหารกันนะคะ ทุกคนนะคะ ไปค่ะ ไปจ้าค่ะ มาถึงข้างหน้านะคะ มาเจอพระสังกัจจายน์ก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ ก็นมัสการพระสังกัจจายน์นะคะ แล้วก็ทำบุญนะคะ ทุกคนนะคะ ก็มีตู้ทำบุญนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็มีธูปนะคะ มีธูปให้จุดนะคะ มีธูปให้จุดนมัสการนะคะ ข้างในนู้นนะคะ เป็นพระพุทธรูป น่าจะไม่ได้จุดธูปนะคะ เพราะข้างในมันควันมันฟุ้งนะคะ ทุกคนนะคะ ก็เลยจุดข้างนอกนี่นะคะ จุดที่พระสังกัจจายน์นี่นะคะ ทุกคนนะคะ เอาสาวใต้ทำบุญก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ ไปค่ะ สาวใต้พาไปดูแหละต้นเสาแต่ละต้นนะคะ ทุกคน มังกรพันเสาอยู่นะคะ ทุกคนนะคะ ทุกต้นทุกต้นนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ทุกคนนะคะ จิตรกรรมฝาผนังก็สวยงามเลยนะคะ มีฆ้องวงใหญ่ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ สวยงามจริงๆ นะคะ สวยงามจริงๆ ดูฝาผนังนะคะ มีประดิษฐานรูปพระพุทธรูปองค์เล็กๆ นะคะ เต็มเลยนะคะ ทุกคน เห็นไหม เห็นไหม ข้างบนนะคะ ทุกคนนะคะ นู้นนะคะ ไม่รู้ได้สักกี่พันองค์ เป็นหมื่นองค์นะวะนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นชั้นๆ นะ ไม่รู้กี่ชั้นนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดชั้นนู้นนะคะ นับเอานะคะ ทุกคน ต้นเสาก็มีสวยๆ นะคะ เสาก็มีมังกรพันทุกเสาเลยนะคะ ทุกคน นี่น่าจะทำนานวางตีเสร็จนะคะ ทุกคนนะ ดูทางสองฝั่งสองคันเลยนะคะ สองฟากเลยนะคะ ทุกคนนะคะ สวยงามมากเลยจ้ะ ข้างบนฝาเพดานนะคะ ก็เป็นดาวนะคะ ตัวเอง เป็นดาวนะคะ ทุกคน ดาวเอ้ยดาว สวยงามค่ะทุกคนจ้า อันนี้นะเป็น เขาเรียกอะไรนะ เจดีย์จำลองสักอย่างนี่เลยนะคะ สาวใต้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ทุกคนนะคะ ก็มาประดิษฐานอยู่แต่ตั้งวางอยู่ที่ตรงกลางห้องโถงเลยนะคะ จ้า สวยงามมากเลยค่ะทุกคนนะ ดูมีพระพุทธรูปองค์เล็กๆสาวใต้ไม่แน่ใจว่าเป็นคนที่เอามา คนที่บูชามานะมาถวายวัดนะคะไม่แน่ใจนะคะ ทุกคนนะคะหรือว่าพระทานสื่อเอาไปทอดมา ตั้งไว้เองนะคะ เดี๋ยวนะสาวใต้เห็นพระอยู่เดี๋ยวไม่แน่สาวใต้จะถามพระดูนะคะว่าพระพุทธรูปองค์เล็กๆนี่เอามาแต่ไหนนะคะ อันนี้รูปปั้นรูปเหมือนน่าจะเป็นเจ้าอาวาสนะคะ อดีตเจ้าอาวาสวัดเขารูปช้างนะคะ พระมงคลญาณคุณนะคะ จวงเจียงยศโล นะคะ เป็นรูปปั้นนุ่นขี้ผึ้งนะคะ ทุกคน หลวงพี่เจ้าคะ พระพุทธรูปเล็กๆเนี่ย
นี่
ได้มาจากไหนคะ
คุณสิงคโปร์ไม่พูดไทย
อ๋อเลยทายจ้ะ อ๋อเจอพระสิงคโปร์นะคะ ทุกคนสาวใต้ก็ แกฟังสาวใต้ไม่รู้เรื่องนะคะ อ๋อนี่ น่าจะเป็นที่สวดมนต์นะคะ ทุกคนนะคะ ที่สวดมนต์ของพระนะคะ คุณแม่ลูกสีไปไหนแล้วอะ หายแล้ว
อยากได้อันนี้ อยากได้รอบๆนะ สุภาพสุภาพฟัง เตียงทางฟังจริง
น้องแมงก็ถ่ายรูปกันไปนะคะนมัสการพระแล้วก็ ถ่ายรูปกันไปนะคะ นี่เป็นอะไรป้ายบูชาอะไรสักอย่างนะคะสาวใต้ก็ไม่เข้าใจ ธรรมเนียมประเพณีจีนก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ ไม่มีภาษาไทยให้สาวใต้อ่านเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยพระพุทธรูปเต็มเลยค่ะ ข้างบนนะคะ จะถามพระก็เป็นพระสิงคโปร์นะคะ สาวใต้ก็เลย ยังไม่รู้นะคะ ทุกคนนะ เดี๋ยวมีพระอยู่นะข้างบนนะ น้องพี่จะรู้หรือเปล่าไม่รู้เนาะ เป็นพระไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะทุกคน เนาะก็ตีฆ้องดังกระหึ่มเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ในพระวิหารนะคะ ทุกคน พระวิหารสวยๆที่สาวใต้ถ่ายให้ดูข้างหน้านะคะ เมื่อกี้นะคะ ที่เป็นเหมือนโบสถ์ของคริสต์นะคะ แต่ที่จริงมันก็คือพระวิหารของศาสนาพุทธเรานี่แหละค่ะนะคะ ทุกคน ไหนหลวงพี่แกทำน่าจะเอาไอ้ขี้ผึ้งเทียนนะคะ ไปใส่ในแท่งเทียนนะคะ สวยงามมากค่ะทุกคน เห็นแล้วก็สบายใจ ชื่นใจ <laughs> น้องนะถ่ายรูปอยู่นะคะ คุณแม่ดูสิเดินดุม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 หายไปไหนแล้วไม่รู้นะคะ โอ้นุ่นไปเข้าห้องน้ำมาหรือไงอ๋อคุณแม่ลูกสีขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า พี่จ๋อยไปไหนมา ไปไหนมา อ๋อยังไม่หนูไม่รู้ว่าขึ้นข้างบนได้ด้วย ไปขึ้นข้างบนกันไป ไปค่ะทุกคนไปเดินขึ้นข้างบนกันขึ้นข้างบนได้ด้วยพี่แถวใต้ก็ไม่รู้เนาะคุณแม่ลูกสีก็ขึ้นล่วงหน้าไปแล้วเนาะ <laughs> กำลังถ่ายข้างล่างอยู่ ไปค่ะทุกคนไปขึ้นข้างบนกันนะคะว่าคุณแม่ลูกสีหายไปไหนนะคะคุณแม่ลูกสีก็หนีขึ้นข้างบนไปก่อนแล้วนะคะ เขามีกิจกรรมด้วยนะคะทุกคนเนี่ยทอดกฐินไหว้พระหมื่นนะคะ แจกข้าวสารอาหารแห้งนะคะมอบทุนการศึกษาเด็กนักเรียนด้วยนะคะทุกคน หนูก็ว่าพี่หายไปไหน หนูจะไปถามพระว่าเนี่ยพระองค์เล็กๆพระองค์เล็กๆนี่มาจากไหน ว่าหนูเจอพระก็ไปถามพระว่า พระองค์เล็กๆนั่นน่ะมาจากไหนที่เยอะแยะมากมายที่ตั้งอยู่ข้างบนนั่นนะพระบอกว่าผมเป็นคนสิงคโปร์ครับฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> พูดไทยไม่ได้ว่า
ไหว้พระต่างชาติทั้งนั้นเลย
ไม่รู้เห็นไหมก็จะมีพระองค์เล็กๆที่วางบนชั้นบนชั้นบนชั้นนั่นนะ
พระมาจาก
หนูก็อยากสงสัยว่าที่วัดเขาเอามาตั้งเองหรือว่ามีชาวบ้านมาถวายวัดแล้วก็เอาไปวางอะไรประมาณนี้แหละ
น่าจะ
นี่ค่ะ จิตรกรรมฝาผนัง สวยงามเลยค่ะทุกคน ไม่รู้ประวัติอะไรอะไรบ้างเนาะเขาก็ไม่ได้เขียนบอกเนาะ ใครรู้ก็ เม้นมาได้นะคะทุกคน ว่า มันคืออะไร มันคืออะไร ประวัติเกี่ยวกับอะไรนะคะ
ที่เรามองเห็น ก็สถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ของ ที่นี่เขาเรียกอะไร ก็เขารูปช้างไงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของ แล้วตรงนี้ที่เป็น ยอดเจดีย์ก็คือก็ มาจาก ประเทศอินเดียไงที่พระพุทธองค์สร้างครั้งแรกก็ เอาต้นแบบฉบับมา ก็ไปดูประวัติ
ขึ้นบันไดวนมาหลายวนเลยนะคะทุกคน โอ้ สวยจังเลย
มรดกของทางอินเดีย
อ้าวทำไมตรงนี้ก็แปะไอ้นี่ไว้ ว้าว ขึ้นมาสุดแล้วนะคะทุกคน ว้าว ลมดีจัง ฝนจะตกแล้วนะคะทุกคน นี่เราขึ้นมาสูงแล้วนี่ ประตูทางเข้านะคะ นู่นนะ รถสาวใต้จอดอยู่ข้างล่างนะคะ นี่คือข้างบนยอดปราสาทเด้นะคะทุกคน นั่นฝั่งโน้นตกแล้วมั้ง ตรงโน้นนะคะ เขารูปช้างที่เราเข้าไปมาคลิปก่อนนะคะทุกคน นู้นรถสาวใต้จอดอยู่นู้นนะคะทุกคน นนทางออกนะคะ
สวยมาก ไหนนะเขาไหนนะที่เราขึ้น
นี่ทางนี้น้องพร
อ๋อทางนี้
นี่ที่สาวใต้ บอกเพื่อนๆนะคะว่า หมวกอยู่ในรถไม่ได้เอามา ฝาผนังของตัวปราสาทนะคะเขาทำเป็นพระพุทธรูปเต็มเลยค่ะ นะคะ เป็นพระพุทธรูปทั้งนั้นเลยนะคะ นู่นข้างบนก็เป็นพระพุทธรูปนะคะ ทุกคน นะเป็นพระพุทธรูปนะคะ ทุกคนนะคะ ฝาผนังเป็นพระพุทธรูปหมดเลยนะคะ ทุกคน เขาช่างทำมากเลยนะคะ ทุกคนนะคะ สวยงามด้วยนะคะ ทุกคน
ตายแล้วเราจะแช่ยังไงเนี่ยเราจะเอารีโมท
โอ้
มาน้องสาวใต้มาแช่
กำแพงรอบๆระเบียงกำแพงระเบียงรอบๆ พระวิหารนะคะ ก็แกะสลักลายดอกบัวสวยงามเลยค่ะ ทุกคนนะคะ
สวยงามมาก ภูเขา
นี่รอบๆเลยค่ะ แกะสวยงามเลยนะคะ เป็นดอกบัวนะคะ
โอ้ตรงนี้ก็ยิ่งจ้า
จ้า นี่หลังข้างหลังนะคะ ข้างหลังพระวิหารนะคะ สวยงามค่ะ
ฟังลงไหลลงยาวๆอันคือหัวใจผู้บ่าว
จ้า ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ทุกคน แล้วคลิปนี้นะคะ พี่สาวใต้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้พี่สาวใต้สายเที่ยวนะคะ แล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่สาวใต้ด้วยนะจ๊ะทุกคนนะคะ เรามาจบกันที่พระพุทธรูปนะคะ ทุกคนนะคะ จ้าสำหรับพี่สาวใต้ก็ขอตัวแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆทุกคนเลยค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า
ภูเขาก็อยู่หัวเรา
จ้าทุกคนตอนแรกพี่สาวใต้ว่าปิดคลิปแล้วนะคะ พอลงมาข้างล่าง มาเจอรูปปั้นเนี่ยค่ะรูปปั้นเป็นคนจีนนะคะ ปิดตาตายไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นเซียนหรือว่าเป็นอะไรนะคะ แต่ว่ารูปปั้นนี้ว่างอยู่ที่ข้างล่างนะคะ รอบรอบพระวิหารนะคะ ตั้งอยู่ที่ข้างล่างนะคะ รอบพระวิหารนะพี่ตาตายลงมาเห็นก็อดใจไม่ได้ก็ตายเพื่อนเพื่อนเล่ลาวนะคะ ตอนแรกว่าปิดคลิปไปแล้วนะคะ ก็มาต่ออีกนะคะ พอมาเห็นก็ถึงอดใจไม่ได้ที่อีท้ายนะคะ ก็เลยท้ายมาให้เพื่อนๆเล่กันนะคะ เนี่ยมันจะว่างอยู่รอบๆพระวิหารนะคะ ทุกคนนะคะ จ้านะคะ นั่นนี่ ไปเที่ยวที่นะคะไปจริงแล้วนะคะตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจนะคะและอย่าลืมกดตักซับตะไคร้และก็กดไลค์ให้เป็นสาวใต้ด้วยนะจ้าทุกคนนะคะไปจ้าไปลิงไปจริง ๆ แล้วนะคะคราวนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเลยจ้า